ตลาดควายชมภูบุตร12พี่น้อง ตรงกับวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 ตลาดกาอยู่เส้นรอบนอกเลยเด้อพี่น้อง เปิดทุกวันเสาร์ มื้อนี้ตรงกับเลือกตั้งสจ คนกะบ่ปานใดดอกพี่น้องแต่ว่ากะผู้สิได้ขายกะสิได้ขายอยู่ดอกตี้เนาะพี่น้อง ผู้ซื้อก็มาซื้อคือเก่าดอกพี่น้อง ก็อยู่กับหมานไผหมานมันว่าจังซี่ซะนะ หามึงมาสกาดซื้อขายควายต่อพี่น้องซื้อขายควาย12แล้ว โอ้นี่ ตัวละจักบาทละบาทนี่สวัสดีครับ
ครับผม
ตัวจักบาทละเนี่ย
ตัวนี้ว่า11ครับ
11,000
ครับ แม่ลูก
แม่นี่เด้
25,000ครับ
อันนี้25,000แม่นี่นี่แยกลูกเนาะ
แม่นครับ
นี่11นี่11,000นะบางสิซะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย ราคาอ่อนราคางามตัวนี้20,000กว่านี่ ควายแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้ นี่ลูกตัวผู้ นี่ เอา20,000เท่าไหร่กับแม่ลูกอ่ะ
25,000ครับ
25,000นี่พี่น้อง25,000เอาเบอร์นะครับเบอร์นะ
094
094
264
264
1897
1897เอาค่ะมันยั่งเนาะ
ครับผมโทรมาเลยครับ
บ่ยั่งก็โทรเว้าโทรว่ากันไป
ต่อได้ครับ
อยากให้หาให้ก็บอกกันไปเนาะไอ้เนาะ
ครับ
กันเบิดแล้วหาชุดใหม่ให้แน่ก็บอกกันไปบอกกันยาวๆกันไปเนาะพี่น้อง งูควายเป็นเดินทางมันก็จะได้ขายของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง เป็นจังไดล่ะบัดนี้หมานไปเนี่ย
ครับมาแล้วครับ
ได้แน่บ่ล่ะ
ก็พอได้กินได้ยา
เบิดทุกตัวแล้วตัว
ครับเบิดแล้วสี่ตัว
โอ้เบิดเลย4ตัวโอ้คือตัวนี้ <laughs> อ่ะผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมานไปพี่น้องผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมานไปแล้วพี่น้อง นี่ก็3ตัวแล้วพี่น้อง3ตัวจักบาทพุ่น อ่ะสวัสดีครับเปิดจักบาทสวัสดีครับ
ครับผม
แม่ตัวละจักบาทแล้วเนี่ย
ตัวนี้ผมเปิดไว้27ครับ
27แล้วลูกผู้ใดนี่
ไอ้ลูกเจ้าไม้ครับ
อ๋อนี่ลูกเจ้าไม้พี่น้องลูกเจ้าไม้นี่ลูกเจ้าไม้ ลูกเจ้าไม้เด้อนี่แม่สาวน้อยเนาะ นี่ลูกเจ้าไม้โอ้หน้างามพี่น้องหน้างาม
ไอ้นี่ลูกเจ้าเบิ้มครับ
อันนี้ลูกเจ้าเบิ้มแม่สาวน้อยคือกันเนาะ
ครับแม่สาว
โอ้นี่หน้าเบิ้มเด้อพี่น้องอันนี้หน้าไม้อันนี้หน้าเบิ้มนี่บ่ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นมันเป็นแม่ลูกขาวครับ
อ๋อแม่นอัน
ตัวนี้ลูกมันบ่เนี่ย
ลูกบ่
ลูก
ตั้งหากดิ
ตัวนี้ครับ
อ๋อลูกตัวนี้
เพราะว่าเป็นไอ้ตัวนั้นครับ
อ๋อไอ้ตัวนั้น
ครับ
ไอ้เผือก
ไอ้
ตั้งหาก
ครับ
แม่ชุดลูกนี่จักบาท
แม่ลูกนั่นผมเปิดไว้45ครับ
45,000นี่
ลูกเบิ้มนี่ผมเปิดไว้25
ลูกเบิ้มเปิดไว้25,000นี่โอ้งามเลยพี่น้องงามงามนี่ เราผสมยังไว้นี่ตัวใดนี่พอมัน ลูกท้องขาวพะนะนี่ลูกท้องขาวเด้อพี่น้องนี่ลูกท้องขาว
เนี่ยนะครับ
ผสมอีกแล้ว
แม่นครับแม่ผสมอีกแล้ว
เท่าใดก็จักหมื่นก่อน
เปิดไว้45ครับ
อ๋อ45,000สูงก็ประมาณ135ได้อีดอกพี่น้อง135ได้พี่น้อง โอ้เราควายเรางามพี่น้องควายเรางามเราขายบ่แพงพี่น้องอันนี้ก็20,000กว่า20,000ตัวใดก็ลูกเบิ่มนี่
ลูกเบิ่มนี่เปิดไว้25ครับ
25ลูกไม่ดิ
ลูกไม่เปิดไว้27ครับ
25 27เนาะเกินกัน 2,000เนาะ เอาเบอร์โทรมาลูกเบอร์โทรมา
083
083
606
606
7238
7238ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง ควายเอามาใส่ครับ
ว่าละเอียดเท่านี้
ควายเราเนาะนี่เนาะนี่หนาเราได้พี่น้องหนาได้27กับ2 27กับ25เนาะ นี่ลูกจะไม่40,000กว่าเนาะ
แม่ลูกเปิดไว้ 45
แม่ลูก งามงามพี่น้องงามตัวนี้งามพี่น้องมะพร้าวแข้งขาเล็บงามพี่น้องงามงาม
แม่กระทาดีอยู่นี่พ่อ
งาม แม่ผสมใหม่แล้วผสมยังไว้ก็ไม่แม่มันน่ะ
แม่ผสมเพิ่นผสมตัวใดไว้ตัวผสมใบเก่าเจริญ
อ๋อเก่าเจริญเนาะบุญมีใบมีหลอดครบพี่น้องมีใบมีหลอดครบจังเมืองรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้องจังเมืองรายละเอียดบางที
ใบหลอดครบครับ นี่บางอย่างนี่ ไอ้นี่เสื่องบักท้องขาวไว้ครับ
เราเป็นลูกท้องขาวพี่น้องงามๆเลยพี่น้องโอ้ควายงามพี่น้องควายงามราคาถูกละแม่นละพี่น้องนี่ มันบ่แม่นตัวผู้เด้พี่น้องตัวผู้เขาก็ขายเลยเด้20,000นี่แต่นี่เราขายตัวเมีย20,000กว่ามันเป็นดาวของเราอยู่พี่น้อง แต่พออย่างนั้นเราก็เฝ้าอยู่ เราสนใจอยู่พี่น้อง มันไปเจอผู้เขาจับเป็นนี่โอ้ได้ราคาเด้อพี่น้องได้ราคาเด้อ
รถที่นี่ผู้ข่อยอ่ะ
ผู้นี้จักบาทเนาะไอ้
ตีกว่าครับตีกว่าครับ
42,000เราไปดูผู้ใดโอ้คือจังเอามันออกฝรั่งนี่ตัวไปยอมมันบ่เฮ้ยจังได
ช้างอุดรครับ
มันก็ยังมันเป็นจังซี่เองอ่ะโอ้ขนท้องขนมันเป็นผสมฝรั่งนิโกบ่ <laughs> นิโกฝรั่งผสมกัน <laughs> ข้างเทิงสีทองเด้อพี่น้อง เราไปดูผู้ใดก่อน
ช้างอุดรครับ
อ๋อลูกสร้างอุดร40,000ได้ก่อน42,000โอ้เล็บขาไงบอกมีป่องขอกป่องขาพร้อมเด้อพี่น้องบอกข้าวว่าท่านเต็มเราได้จักเดือนเลยจักปีดอก
21 เดือนครับ
21 เดือน2 ปีปีกว่าเนาะ ปีกว่าพี่น้องปีกว่า นี่เอาเบอร์โทรมาหน่อยครับพ่อให้
098
098
999
46999 86โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาตัวปูพี่น้อง ตัวงามดีพี่น้องงามปี ตัวเช็คตัวถามพ่อให้เป็นไป ตัวนี้ไงงามๆแต่พี่น้อง ตัวเช็คตัวถามเอามานี่พ่อห้อยวิทย์ จักบาทละพ่อห้อยวิทย์
ผมว่าเท้าหาไหมครับ ครับผม
25,000ของพ่อห้อยวิทย์โอ้แม่สาวหน่อยเนาะเราไม่รู้ผู้ใดพอตัวผู้ป่ะเราไม่รู้ผู้ใดล่ะ
ตัวผู้ครับตัวผู้ เพิ่นก็ว่าเป็นหลานผู้นั้นผู้นี้แหละครับ
หลานเพื่อนผู้นี้แต่ว่ามันก็งามอยู่เนาะ
แม่นครับแม่นแต่ว่าหนาเพิ่นรอครับ
ทำนั่นแหละ <laughs> ประธานาธิบดีทำเนี่ยเนาะคือทำวะคือทำวะนี่คือทำวะ <laughs> ประธานาธิบดีทำได้นี่
เอาเลย 1,000
นี่ อ๋อกำลังจะต่อรองกันพี่น้องต่อรองกับหอยวิทย์นี่ หางกับเงาอยู่
ขอกำไร
โอ้คนก็สนใจของเราอยู่เด้อพี่น้อง
เอาหลาย
ขนาดว่าแม่นลูกกันนี่เนาะ
บ่ได้เอาหลายครับกำไรพันเดียว
นี่ เดี๋ยวไปก็พอวิทย์
25,000ครับ
25,000เบอร์โทรมา
098
098
653
653
9162
9162ของพ่อวิทย์พลทองเนาะอยากจอดกับทรงพี่กับบอกกับว่ากันไปทำ หน้าคือทำ กำลังต่อกันก็เอาวิดีโอเอาเว้ากันไปเว้ากันไปเพิ่นสิต่อสิร้องกัน สวัสดีครับพ่ออ้วนสวัสดีครับจักบาทละพ่ออ้วนเนี่ย
แม่นครับผม
จักบาทพ่ออ้วนเนี่ย
สาวน้อยอยากได้26,500
26,500หลานแก้วฟ้าหลานสาวแก้วฟ้าเด้อนี่
ครับ1 ปี
ปีเดียวพอดีปีพอดีเห็นปะ แม่สาวน้อยแล้วพี่น้องแม่สาวน้อยนี่แม่สาวน้อยเด้อนี่ โตงามแล้วพี่น้องโตงามของพ่ออ้วนชุมแพมากตัวพ่ออ้วนมานี่
ได้มาสองครับขายไปหนึ่ง
เรียบร้อยมีแน่วะล่ะ
ครับแล้วพอได้ค่าน้ำมัน
พอได้การน้ำมันเอาเบอร์โทรพ่ออ้วนมา
086
086
983
983
548
6548พ่ออ้วนชุมแพเนาะจับจอกจะส่งพี่ก็โทรเว้าไปพี่น้องอยู่คอกอยู่ฟ้าพ่ออ้วนก็ไปนำไปหาเลย <laughs> เอา มันพ่ออ้วนนำไปหาเลยอยากให้หาให้ยังก็เว้ากันไปเว้าเงี้ยวๆกันไปพี่น้องของพ่ออ้วนชุมแพ เอาตัวเจ๊กตัวถามพ่ออ้วนชุมแพเพิ่นไป มันพ่ออ้วนนี่อีกคมนึง นี่ก็ตบ แม่ไงดูพี่น้อง โอ้ผลเขียนกันเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศซื้อขายควาย ชมพูบุตรคลิป สองเป็นบรรยากาศที่ อย่างเงาอ้อนี่เผือกสองตัวดีเลยครับ แม่ลูกจักบาทนี่พ่อให้
23,000
โอ้นี่20,000สาวเผือกทั้งแม่ทั้งลูก ผสมเราเป็นพ่อเราผู้ใดได้นี่ ฮะ หลอดเป็นบ่โอ้ก็งามดีเนาะโอ้สีเดียวกันกับแม่เด้ โอ้ยเอาร้านเจ้าฟ้าเนาะด่านเจ้าฟ้าเท่าไดก่อน23,000เอาเบอร์โทรนะครับ23,000 094 6837 477โทรเข้ามาเด้อควายมาใส่ครับ
ว่าปีครับ
ว่าปีเนาะผู้ใดสนใจอยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็ไปเมืองเอาเนาะไปเมืองไปหยังก็โทรบอกโทรว่าส่งลูกส่งไล่เมืองอีกเทื่อนึงก็ได้ อันมันงาม อันนี้ว่าเป็นไงลูกไงเต้าเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่งลูกส่งไล่มานี่เด้อว่าซั่นได้แม่นี่ชุดนี้เว้ากันไป ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้นี่พี่น้องลูกงาม กำลังบ่กำลังย่างเป็นวันต่อไป ต่อได้ติดต่อได้เด้อพี่น้องเอามัน การซื้อการขายก็เว้ากันไปเด้อเว้ากันไปเว้ายาวๆกันไป สวัสดีครับหมานไว้มื้อนี้
พ่อได้ปนครับ
พ่อได้ปน เฮ้ยมื้อนี้ได้ตัวใดมื้อนี้นี่บ่
ขายแล้วครับพอมา
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พ่อได้ปน เอา พอเหย้ากับพ่อท่านเพื่อนเนาะ
บ่ครับ
พอเหย้า มึงบ่คิดฮอดสนามบ่ เอา เนี่ยควายพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควาย ตลาดควายชมพูบุตร นี่ก็ตัวผู้เนาะบ่เอาของเพิ่นนี่บ่เอาของเพิ่นนี่ เอาแต่แม่ขายแม่ ขายแม่เพิ่นให้อยู่นั่นน่ะ
5,000 5,000
คือบอกกันอยู่พี่น้องคือว่าได้กันอยู่ ตัวถูกตัวถามบรรยากาศซื้อขายควาย ก็ต้องปอมชาแนลเพิ่นก็ไอ้เป้า ทายไปเมืองเพิ่นไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศซื้อขายควาย ชมพู่บุตร12ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องควายกับบางตาแล้ว ควายกับบางตาแล้วคนก็เริ่มอยากกลับอยากหยังแล้วควายมันก็เริ่มฮ้อนเริ่มหยังอยากนอนตอกนอนตมแล้วพี่น้อง เวลากับ8 โมง8 โมง 3 นาทีแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็เริ่มว่างเริ่มหยังแล้วพี่น้องรถก็เริ่มออกแล้วมันตรงกับเรียกตั้งสจ คนก็เลยบ่ปานใดพี่น้องควายกับเขาก็บ่ปานใด พอยศเอ็ดใบสัญญาแล้วพอยศไหนนะมึงก็น่ะมึงใบสัญญาเนี่ยนะโอ้สองใบได้ขายสองตัวบ่ นี่ของพอยศเด้อพี่น้อง นี่ละตัวนี้11,000โอ้ได้11,000ฮะ ตัวนี้ก็ได้11,000เนาะมันพอยศ เห็นไหนมีแนวว่าล่ะ พะนะเอา พอยศก็เรียบร้อยแล้วตลาดควายชมพู่บุตร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อสวัสดีครับ